สวัสดีครับคุณสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering ครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองให้ผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสามารถในการสอบ สิบสี่ ครั้งครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill เราก็ร้อยเก้าสิบเท่านั้น มาวันนี้นะครับ กูจะมาพูดถึง ห้า วิธี ห้า วิธีที่จะทำพวกมึงมีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีคอมเมนต์มานะ พี่ภูผาครับ พี่ภูผาคะไม่มีหนูไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยค่ะ มึงฟังนะจ๊ะ โอเคมาหนึ่งคือมึงเลิกทำอาหารซะนะ อ่ะการทำอาหารเนี่ยมึงเสียเวลาเป็นชั่วโมงนะไปซื้อหมู หั่นผักนะซอยแครอทนะครับต้มคิดเมนู เสียเวลาเหี้ยๆกูบอกให้นะพี่ภูผาหนูอยู่หอ กินข้าวมันก็แพงข้างนอก ไปเรียนต่างประเทศแพง มึงฟังกูนะ นะ หลายคนเนี่ยบอกว่าการสอบก่อนที่เราสอบเนี่ย เราจะต้องมีการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะจ๊ะอ่ะมันก็มันก็ช่วยนะ มันก็ทำให้ร่างกายมึง healthy นะจ๊ะ แต่นะกูจะบอกให้ถ้ามึงอยู่คนเดียวนะ และที่บ้านไม่ได้ดูแลเรื่องอาหาร อาหารที่ healthy ที่สุดของมึงนะ คือปกติมึงใช้เวลาทำอาหารหนึ่งชั่วโมงถูกไหมอาหารที่ดีที่สุด อาหารสมองที่ดีที่สุดคือ มึงไปซื้อเหี้ยอะไรก็ได้แดก แล้วแดกภายในสิบนาทีเล่าอีกห้าสิบนาทีที่มึงเสียเวลาการทำอาหารมาอ่านหนังสือนะกูบอกตรงนี้เลยนะ อาหารที่อะไรแดกไปเถอะแดกให้เร็วๆกำหนดเวลาไว้ให้ว่า กูต้องแดกภายในสิบนาที แล้วเอาเวลาที่เหลือไปอ่านหนังสือ ตอนนั้นกูทำในช่วงตอนสอบ Cambridge นะครับ สอบปีสองปีสามนะครับ มาข้อที่สองนะครับ ตอนที่เรานั่งรถนะ กูรู้ว่าพวกมึงเนี่ยบางทีบ้านบางคนนะก็ไม่ได้อยู่ติดโรงเรียนใช่ไหมเราก็ต้องนั่งรถไปโรงเรียนบ้างนั่งรถไฟฟ้าแล้วแต่คนนะครับ ตอนที่มึงนั่งรถ ถ้ามึงมึงมึงนั่งรถแบบรถโรงเรียน หรือว่าจะเป็นรถที่ผู้ปกครองไปส่ง มึงนอน ตอนนั้นจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการนอน มึงบอกว่านอนที่บ้าน อ่าแปดชั่วโมง มึงไม่จำเป็นต้องนอนที่บ้านแปดชั่วโมง มึงเอาเวลาบางส่วนไปนอนในรถก็ได้ เห็นไหมตอนที่กูพ่อแม่มารับนะครับ กูหลับในรถทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพวกมึงต้องนั่งรถไฟฟ้า บางทีหลับมันก็จะดูไม่ดี ตอนนั่งรถไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นรถที่นิ่งนะครับ มึงสามารถเอาเหี้ยอะไรไปฟังก็ได้ เอาเหี้ยอะไรไปอ่านก็ได้ บนรถไฟฟ้า โอเคสามนะครับ เลิก subscribe Netflix Disney Hotstar นะครับ ไอ้พวกโปรแกรมดูหนังเหี้ยอะไรพวกเนี้ยนะ มันไม่ได้เสียแค่เดือนหนึ่งห้าร้อยสี่ร้อยนะเว้ย มันเอาเวลามึงไปด้วย นอกจากมึงจะเสียตังค์แล้ว มึงยังเสียเวลา นะครับ ถ้ามึงเป็นคนชิวๆไม่เป็นไรดูได้ มึงก็กด subscribe ไปนะครับ มึงเลิก subscribe พวกนี้ มึงชีวิตมึงก็จะมีเวลามากขึ้นเยอะ แทนที่มึงจะเสียเวลาทุก สี่สิบ นาทีก่อนนอนมาดู Netflix มึงเอาเวลา สี่สิบ นาทีไปอ่านหนังสือจนเหนื่อยแล้วค่อยหลับก็ได้ ถ้ามึงเริ่ม มึงบอกว่ามึงเป็นคนติดเอ่อแอปดูหนัง มึงเริ่มจากการเลิก subscribe ก่อนนะ นอกจากมึงจะประหยัดเงิน มึงยังประหยัดเวลามึงได้อีกเยอะ โอเค เราไม่ใช่ว่าเลิก subscribe มา search เว็บเถื่อนไม่เอานะ โอเค สี่นะครับ เลิกเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำมึง มึงต้องเซตไว้แล้วว่าการอาบน้ำของมึงจะต้องเป็นเวลากี่นาทีนะครับ อาบน้ำพร้อมขี้ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที ก่อนที่มึงเข้าห้องน้ำหลายคนชอบเอาโทรศัพท์ห้องน้ำไปฟังเพลง อาบน้ำเออดี อาบน้ำฟังเพลง มึงตั้งนาฬิกาไว้เลยว่า มึงอาบน้ำภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ มึงจะย่นระยะเวลาได้เยอะ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเอาโทรศัพท์ห้องน้ำไปปัด reel นั่งขี้หรือว่าปัด reel เสียเวลาเหี้ยๆนะครับ แล้วบางทีนั่งไปนั่งมาตูดชาเลยนะครับ ปัด reel ไปปัด reel มา เพราะฉะนั้นพวกมึงเนี่ยเซตไปเลยตั้ง alarm ไว้เลย เอ่อ กูเข้าน้ำสิบนาทีนี้กูจะต้องอาบน้ำพร้อมขี้ให้เสร็จ อ่ะ แล้วมึงไม่เสร็จมึงก็ติ๊งติ๊งติ๊งมึงก็ต้องอุ๊บรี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 บออกมาให้เสร็จนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการอาบน้ำมันแล้วแต่เรา กูสามารถอาบน้ำภายในห้านาทีก็ได้ กูสามารถอาบน้ำภายในสิบนาทีก็ได้ กูสามารถอาบน้ำภายในชั่วโมงหนึ่งก็ได้ใช่ไหมมันแล้วแต่พวกมึงอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่มีเวลานะครับ มึงเลิกอาบน้ำนานกูขอร้อง สุดท้ายนะครับ ถ้ามึงไม่มีเวลานะครับ มึงเลิกคบเพื่อนที่ชวนมึงไปเที่ยวนะหลายคนบอกโอ้พี่ชีวิตมันจะสนุก ถ้ามึงจะสอบภายในอีกสามเดือนอีกสี่เดือน และเพื่อนชวนมึงไปแดกเหล้าอยู่ มึงไม่ต้องกลัวเพื่อนเลิกคบมึง มึงต้องเป็นคนเลิกคบเพื่อนนะจ๊ะ เพราะอะไร เพราะมึงจะสอบแล้วภายในสามถึงสี่เดือนถูกไหมแต่ถ้ามึงมีเวลาทั้งปี มึงมีเวลาชิล โอเคมึงไปดิ มึงไปได้ แต่มึงจะตั้งจะสอบแล้ว มึงต้องเอาเป้าหมายมึงก่อนนะครับ และกูจะบอกให้นะ เพื่อนที่ดี ไม่ใช่เพื่อนที่ชวนมึงไปกินเหล้าตอนช่วงสอบ กูจะบอกให้ เพื่อนที่ดี ยิ่งเพื่อนดีเท่าไหร่ เพื่อนมึงจะยุ่งแค่นั้น มึงลองคิดดูนะ ถ้าเพื่อนมึงไม่ยุ่ง เพื่อนเพื่อนมึงเที่ยว อยู่กับมึงตลอด เวลามึงต้องการเขาอยู่กับมึงตลอด ก็มันก็จะเป็นเพื่อนดี แต่เพื่อนที่ดีจริงๆ คือเพื่อนที่ยุ่งนะเว้ย เพื่อนที่ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ เพื่อนที่เวลามึงชวนไปเที่ยวเขาอ่านหนังสือสอบอยู่ นี่คือเพื่อนที่ดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามึงเลือกเพื่อนมึงคิดดีๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันมาชวนมึงตอนช่วงสอบ มึงบอกไปเลย ไม่ไป เขาบอกว่ามึงจะเลิกคบมึง มึงบอกไปเลย โอเค ช่างแม่ง โอเค และค่อยกลับไปเป็นเพื่อนมัน กลับไปง้อมันตอนหลังสอบก็ได้ โอเค อ่า นี่กูทำบ่อย โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ ห้า วิธีนะครับ สรุปให้ฟังนิดนึงหนึ่งก็คือเลิกทำอาหารเสียเวลาเหี้ยๆสองก็คือนอนในรถ ทุกครั้งที่มึงขึ้นรถ transport ไปโรงเรียน มึงนอนนะครับ ถ้ามึงอยู่รถไฟฟ้า อ่านหนังสือดูความรู้ เลิก subscribe Netflix เลิก subscribe Disney Hotstar นะครับ มันเสียเงินและเสียเวลาอีกด้วยนะครับ สี่ เลิกเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำนะห้าเลิกคบเพื่อนที่เหี้ยที่ชวนมึงไปเที่ยว ในช่วงเวลาสอบ โอเค เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Mister Coop นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนใน IELTS ผม เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น add ไลน์มาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากซื้อเสื้อคนตื่นเรียนกูเพิ่งออกมาเลย ใหม่ๆบัดมายังไม่แห้งเลยนะ ไอสัตว์กลับไปอ่านหนังสือ สองร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นนะ add ไลน์มา คนละไลน์กับ IELTS นะ มึงดูดีๆไลน์ไหน เจอกัน อย่าลืมกด sub ด้วย ไปละ bye bye